งานแรก
มาก้านกบเลาะสงครามพี่น้อง กบ ตอนนี้หันกบมันเข้าฮู ได้เอาเสียมมานำได้พี่น้องเอ้ยมาก้านกบก็ได้ เอาเสียม มาขุดบาดมันบ่ออกจากฮูเนาะ พรานจันเพ็ญ มาสามสหายเขาครับพรานสายันพรานจันเพ็ญ เพิ่นยามกลางเว็นเพิ่นบ่ว่างครับเพิ่นติดงานเลี้ยง ออกหากินยามกลางคืน การมาแต่บ้านครับพี่น้องมาแต่บ้านคนลงหิมบ่ไกลเติบครับโอ้หลายกิโลอยู่ แต่ช่วงนี้กบมันยังบ่อยากออกปานใดก็ยังหากินยากๆอยู่กบก็ได้ พรานจันเพ็ญกำลังขุด ระวังมันเต้นเด้อ โอ้จน สุดเสียมสุดด้ามเสียมบาดพี่น้อง ระวัง สุดด้ามเสียมเลย มันดันมาได้ ผ่านเลย บ่ได้กินได้ เป็นอะไรแล้ว โอ้ยังลึกพี่น้องเลย โอ้กิ่งปิ่งเลยโอ้ เอา แง่มึงดู ใส่ไม่มีโอ้
โอ้โห
ยลึกขนาดเลย
โอ้หาไหมมาจุ๊บเจ๊ะ ใส่มันออกมา
เอามันถึงใกล้สิถึงแล้วใกล้สิถึงกบแล้วผัดสิเศร้า
มันจะพูด ประมาณจะพูด
โอ้ยมันก็บ่ได้แล้วเนาะ ประมาณ แขนกว่าน้องเลย ความลึกของนั้น หูกบเนาะ พูด ผ่านจันเพ็ญยังโอ้ยยังเอาเต็ก เอา
ขนาด
ดันลงไป
ทางเหนือมันสิออกดีบ่ทางใต้
ทางเหนือและทางเหนือเข้าไปแล้ว
อันนี้ถือว่า
ฟัง
ประมาณ
มาดิ
คือบบติ่งขี้จัง พวดดองพวดเด่งจ้ะ
โอ้ยดินทมมัน
เก่า
บ่ได้ไง
ถึงขี้ก็บาน
โอ้แขนหนึ่งพี่น้อง เพื่อสิเห็นตูใส่ความพยายามขนาดพานจันเพ็ญ
ดูเดี๋ยวมาถ่ายอันหนังเหลืองไว้ห้อยอยู่ด้วย
เบิ่งตูมันดูบาน ตูมันสำเลยนี่
ดี
มันละหมู่คักแท้
มีเป้งดินี่หนังเหลืองไว้ห้อยเดี๋ยวได้เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ มันหนังงูทำทานบ่
ปอ
เห็นเหรอ
บ่เห็นดอกเอาเลย จกขึ้นมาโลด ปะทุ
โอ้เดี๋ยวกัวใครแล้วเนาะ
พูดเนาะ
โอ้ยพูดยุกจุกบ่ถึงอีกจุกก็ได้
มันต้องมีเบ็ดไหม
เอาจบเจือนี่แม่
ฮ่า เบื่อสิ
ป่อเขียนกั่วพี่น้อง
บ่ถึงบ่
เขียนกั่วเลย พูด
โอ้
ผ่านจันพิน
บ่ถึง
เขียนสั้น นะได้พี่น้องเต้นขึ้นมาเลย กุบ ครับครับ สมกับการลงทุนอยู่ดอก ผ่านจันเพ็ญเกือบบ่ได้เกือบเต้นลงน้ำสงครามพี่น้องเอ้ย
ปานมาเกือบ